สวัสดีค่ะ
ก็เป็นแผ่น
วันนี้ครูทัศน์มีโอกาสดีอีกแล้วนะคะ
แผ่น เป็นแผ่นที่ทำบ้านแล้วเขามาให้ตัดบาง
ได้มาเยี่ยม ชมอ่าบ้านของ
ตัด
อ่าน้าไสวนะคะ คนรู้จักกันนะคะผู้นำบุญด้วยกันนะคะ
คือถ้าซื้ออย่างนี้มัน
ก็
มันเหนื่อยมันใหญ่มันเยอะ
อ่าได้ อ่า
อันนี้มัน
ทำบ้านแล้วก็
ก็มันก็ยาว
ทำโรงเรือนในการปลูกผักออร์แกนิกค่ะ
สนใจอันไหนก็เอาเลยค่ะไม่รู้
เดี๋ยวมาช เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมกันนะคะ อืมค่ะนี่เป็นโรงเรือน เป็นโรงเรือนเพื่อปลูกผักออร์แกนิกค่ะ เห็นว่านี่ ความยาวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้อง ความกว้างก็ประมาณสอง สองห้อง
ประมาณแปดเมตร
อ่าแปดคูณ
แปดคูณสามสี่หรือเปล่า ข้างๆหรือว่าเท่ากัน
ความกว้างแปดเมตร ความยาวน่าจะ เท่าไหร่คะ หนึ่งสอง
มันสามเมตรอ่ะนับดู
อ่า
สามเมตรสามเมตรสามเมตร
หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าความยาวสิบห้าเมตร นะคะความกว้างอยู่ที่แปดเมตรนะคะนี่มาดู นี่ค่ะผู้มาชม
หนูหนูลองลองปลูกโหระพาดู
นี่ค่ะนี่เจ้าของค่ะสวัสดีค่ะน้าไหวค่ะสวัสดีค่ะ
อืมลอง ดู สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการทำโรงเรือนปลูกผักออร์แกนิก ขอให้ช่วยพานำชมหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่น้าไสว
ดูเขาใส่เสื้อสวยเยอะ
คนขยันนะคะ อืมน้าไหวพรไสวค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะมามาชมกันเลยค่ะ นี่เป็นการปลูกผักแบบไหนคะนี่
อันนี้อันนั้นเราจะเพาะเม็ดไหนถาดมันหมดแล้ว
อ๋อถาด
จะเพาะเม็ด
เพาะเมล็ดใช่ไหมคะ
แล้วก็มามาอนุบาลในกล่อง
อืมดูที่นี่กล่องอนุบาลนิดเดียว
จ้ะ นี่อันนี้อันนี้จะได้อยู่
อ่าใช้น้ำใช่ไหมคะข้างล่างเป็นน้ำ
ค่ะน้ำ
อ่านี่ค่ะนี่
นี่ไงรากขึ้นแล้ว
นี่รากขึ้นแล้วค่ะนี่นี่นี่
อื ม
ข้างล่างเป็นน้ำนะคะใส่ตัวนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าผักอะไรนะคะ
น้ำผสม อะไร ผัก ออร์แกนิกเหรอ
ผักออร์แกนิกเนาะนี่
จ้ะ พวกผักสลัด
ตัวนี้เป็นผักอะไรคะ
อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้
อ๋อกวางตุ้งฮ่องเต้
อืม
นี่ตัวนี้เป็น
อันนี้พวกเป็นผัก
นี่ค่ะเนี่ย
สลัด อันไหนเคลเป็นสลัดนะพวกสลัด
อ่าพวกสลัดนะคะนี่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 โอ้กำลังสวยเลย
จ้ะ
โอ้ใช้กล่องโฟม
จ้ะ
วางนี่นะคะนี่ ทำอ่า
อันนี้จะเป็นเคลมั้งน่าจะเป็น
อืมนี่ค่ะดูการการทำนี่ค่ะใช้ใช้ใช้บล็อก ก้อนบล็อกตั้งขึ้นแล้วก็ใช้เหล็กแป๊บเนาะ
จ้า
นี่เป็นแถวนี่ค่ะดู
เป็นท่อเหล็กอะไรที่อะไรเป็นท่อ
นี่ข้างล่างนี่นี่นี่อยากอ่าใครท่านใดอยากเป็นแนวคิดค่ะนี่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 ดูค่ะนี่ นี่นะคะบล็อกอ่าสองก้อนนะคะ ตัวหนึ่งตั้งอีกตัวหนึ่งเป็น อ่าตัวตั้งเป็นฐานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวยืนแล้วก็ใช้นี่เห็นไหมคะ ใช้อ่าเหล็ก รองนะคะ เหล็กแป๊บนี่เดี๋ยวไปดูทางนู้นดินี่ตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นกวางตุ้งเนาะ
ค่ะอันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ทั้งหมด
กวางตุ้ง ได้ได้ขายบ้างหรือยังคะนี่
ขายไปหมดเมื่อวานขายเป็นรุ่น้รุ่น
โอ ขายไปหมดเมื่อวาน
ก็น้องเล็กลงลงอันนี้อยู่ตัว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ไม่เห็น
เขาลงในแอล
อืม
จี ในในไลน์อะไรนี่แหละ
ค่ะ แล้วแล้วลูกค้าของเราคือใครคะ
ลูกค้าของเราก็คือ
เป็น
ที่คนข้างนอก
ข้างนอก
แล้วก็คนรอบๆนี้จะได้ตลอด
อ๋อแล้วแล้วเป็นจุดอย่างโรงพยาบาลอะไรนี่สั่งหรือยัง
จ้า โรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ไม่ได้กินอันนี้
อ๋อนี่เห็นไหมคะ
ได้กินแต่อันนั้น
ได้เฉพาะเอาแค่รอบข้างคนอ่ายังไม่ถึงหน่วยงานนะคะไม่พอยังไม่พอนะคะนี่นะคะ
ค่ะ ข้างนอกยังไม่ถึงไม่ถึงข้างนอก ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพนะคะ โดยการอ่ากินผักที่ปลอดสารเคมีค่ะ นี่นะคะนี่กำลังสวยเลยค่ะนี่ นี่กำลังลงใช่ไหมคะตอนนี้กำลังจะบริบาลลงนี่ค่ะ
อันนี้จะลง วันวันที่เจ็ด ก็จะเอาตัวนี้แหละไปลงอันนี้อนุบาลอยู่
อืม อ๋อตัวนี้อนุบา
ใช่
ลตัวนี้อนุบาลพอเขาโตอีกสักหน่อยเราก็
ค่ะ ใช่
นึกว่าจะปล่อยให้ให้ให้โตอยู่ในนี้
ไม่ มัน ครบสิบสี่วันก็จะไปลงกล่องโฟมที่ห่างๆน่ะมันจะมันจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคนี่ความห่างนะคะนี่
ความห่างของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดได้แปดช่องตัวนี้สิบห้าตัวนี้บริบาลค่ะนี่บริบาลผักให้โตพอสักหน่อยได้กี่วันนะคะบริบาลกี่วัน
แปดต้น อันนี้สิบห้าอันนี้สิบห้าต้น สิบสี่วัน
สิบสี่วันก็จะเอามาลงนี่นะคะลงลงกล่องนี้เพราะว่าเขาต้องโตนะคะความ
อยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่สามสิบวัน
อ่า อ่าอยู่สามสิบวันแล้วก็เก็บขายโอ้นี่ได้ความรู้ค่ะนี่นี่นี่
ใช่
คนเก่งคนขยันนะคะนี่มาดูใกล้ๆนี่การสร้างโรงเรือนบางคนโอ้ยไม่ต้องไป เป็นแนวคิดที่ดีมากเพราะลูกชายจบวิศวะค่ะ ก็เลยออกแบบแบบประหยัดแล้วก็เรียบง่ายนะคะใช้กล่องโฟมนะคะนี่
แต่ถ้าเราทำรถสเปคก็ได้ไม่ต้องเอาเหล็กใหญ่แต่อันนี้เขาทำเผื่อว่า
อืม เผื่อว่า
ถ้าไม่ได้ทำตัวนี้ก็จะทำเป็น ร้านอาหารหรืออะไรต่อไปได้
โอ้ว้าวเพราะว่าตอนนี้ก็ทำเป็นหลังคาได้เลยใช่ไหมคะนี่
<laughs> เขาวางแผนไว้ ใช่ อันนั้นเป็นพลาสติกข้างบน
พลาสติกข้างบนนี้ก็เป็นการให้แสงอืมนี่เขาวางแผนที่จะสามารถดัดแปลงอาคารนี้เห็นว่างบประมาณประมาณ
สแลนข้างล่าง สองแสนกว่าหลังละแสนกว่าบาท
สอง อ่าสองแสน นะคะ
เฮ้ยหลังนี้หนึ่งแสน
โอ้โหถือว่า
หลังนี้อยู่อยู่ที่แสนแสนสี่แสนห้า
อ๋อสองหลัง
อ๋อแสน แสนสี่แสนห้า
จ้า
ว้าว ครูทัศน์ได้ไอเดีย หาเงินแสน
แต่ถ้าเราเอาเหล็กไม่ใหญ่มันก็มันก็
ประหยัดลงไปอีกใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เลยค่ะ
อันนี้เขาเอาแต่
ได้ต้นแบบนะ โอ้ยเก่งมากเก่งมากนะ
สร้างต้องเข้มแข็งแข็งแรงเนาะ
อืมนี่นะคะ นี่นี่นี่ชอบไอเดียเนี่ยเราเราคิดคิดได้ไงนี่
จ้า เสาเสาก็สั่งเสาอัด ไม่อัดแรง
นี่เลยค่ะนี่ เนี่ยคิดได้ไงเนี่ยเพิ่งเห็น
ช้าเด้ออย่าเร็ว
นะคะ นี่ ถือว่าสุดยอดมากเลยก็อ่าอยากให้เป็นแนวคิดสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักออร์แกนิกนี่ค่ะนี่การ การทำโรงเรือนนะคะ
การทำโรงเรือนแต่ออกแบบอันนี้น้องเล็ก
อ่า อ่า นี่ ตัวนี้ตัวนี้ของน้องเล็ก
ใช่น้องเล็ก ไอ้ที่ประกอบนี่น้องเล็กทั้งหมด
ว้าย อืมตัวนี้เป็นการออกแบบของน้องสาว
น้องเล็ก
แต่โรงเรือนนี่พี่ชายจบวิศวะค่ะ น้องจบอะไรนะคะ
นิเทศศิลป์นิเทศนิเทศศาสตร์หรือศิลป์นี่นิเทศศาสตร์
นิเทศ อ่าเนตนิเทศ
นิเทศศาสตร์
อ่า ดูสิคะ ออกแบบดูน้องน้อง ดูน้องก็เก่ง อุ้ยนี่นะคะนี่ ก็ถือว่ามาให้ทุกท่านเป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่สนใจต้องการทำโรงเรือนปลูกผักออร์แกนิกนะคะ นี่ก็เป็นโฟม โฟมนี่ก็ไปซื้อมาแล้วตัดใช่ไหมคะนี่
สั่งตัดกรุงเทพเลย
โอ้ สั่งตัดเลยเป็นโฟมที่สั่งตัดนี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้น้องเล็กก็เจาะเอง
อ๋อ
เขาเพิ่งเจาะเสร็จแล้วก็เข้ามาแปะอันนี้เสร็จ
อืม
น่าจะเป็นวันที่เจ็ดเขาก็ลงมือแล้ว
อ๋อ ตอนนี้เรานี่เราเราการการทำนะคะนี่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 การการทำ
ใช่
อ่าเอาแผ่นโฟมมาแล้วก็ติดใช่ไหมคะ ติด
ใช่
ติดกาว
ติดกาว
ติดกาวเสร็จแล้วก็
เอาพลาสติก
ใช้พลาสติกนะคะรองอีกทีนึง
ค่ะแล้วก็
โอ้ แล้วก็เพื่อไว้น้ำนี่ค่ะ วิธีการ
อันนี้
อืมเสร็จแล้วก็เจาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่องนี่สุดพอดี
โอ้
นับนับหลุมแล้ว
อืม
พอพออันนี้เสร็จก็จะเพาะใหม่
กล่องละ หนึ่งสองสามเมตร กล่องละสามเมตร
ใช่ เพาะใหม่เพราะว่าอันนั้นออก อันนี้ก็ตามมาแล้วก็อันนี้ก็ตามคือ
อืม อืมค่ะ
เราจะเว้นเว้นกันสี่สิบสี่วัน
เป็นกะ กะระยะคือได้ขายตลอดนะคะ ก็จะลงนี
ไล่ไล่กั่นไป
นะคะ ก็เป็นไอเดียเป็นความคิดดีดีมาก ๆ เลยแหละค่ะ ของการปลูกผักออร์แกนิกนะคะ เพื่อสุขภาพของคนในชุมชนเราเพื่อสุขภาพตัวเราเองแหละก่อนนะคะตอนนี้บอกว่าขายไม่ทันค่ะ ขนาดหน่วยงานยังขายไม่ทัน คือต่อไปก็คือ
เมื่อวานเมื่อวานไอ้
โรงพยาบาลหรือใคร
อะไรนะละดีเจมีนาเอ้ยดีเจอะไรนั่นน่ะ
อืม
ร้านขายต้นไม้ เอามาส่งหน่อยนะสักกิโลหนึ่งขายโลแปดสิบ
อ๋อดีเจ อะไรเนาะ
อืม
โลแปดสิบ
ดงรัก
ผักนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
กิโลแปดสิบบาท
จ้ะ ถ้าครึ่งโลก็ สี่สิบ
ก็ดูสิคะนี่ อ่าผักเราธรรมดากิโลละยี่สิบสามสิบบาท ตอนนี้ออร์แกนิกกิโลแปดสิบบาทยังไม่พอขายนี่นะคะ ใครสนใจนะคะ มาเรียนรู้ได้นะคะอ่าอยู่ที่บ้าน เขาเรียกเป็นชื่อบ้านอะไรนะคะ
บ้านรุน
บ้านรุนนะคะ แต่อยู่เขตอยู่หลังอ่าธนาคารใกล้ๆธนาคารธกสนะด้านหลังนะคะ
ตรงข้ามประสบโชคเฉียงเฉียงหน่อย
อ่า อ่าตรงข้ามประสบโชค พาณิชย์เลยใครสนใจที่จะมาดูงานมาดูเอาความรู้ไม่หวงนะคะนี่ นี่ก็เตรียมแล้วนี่เสร็จแล้วก็เนี่ยใช้พลาสติกนะคะนี่พลาสติกรองนะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดมาได้เห็นแล้วก็อยากอ่าให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ แนวคิดในการทำโรงเรือนนะคะ แล้วก็ทำที่ปลูกอ่าผักออร์แกนิกนะคะอืม
อันนี้ผักเคล
แล้วก็รายได้
เขาก็ลง
มีด้วยนูน
แต่อันนี้มันจะอยู่ได้สองสามปี ได้กินตลอดแน่ต้นละสองร้อยห้าสิบนะ ถ้ามันโตจ้ะ
อืม
จ้ะมันใหญ่ เพราะกินกินเก็บแค่กินใบเฉยๆ
ค่ะสำหรับนี้ก็คลิปนี้ก็มาให้เห็นแนวคิดนะคะ ในการทำโรงเรือนปลูกผักออร์แกนิก และการเพาะการบริบาลผักนะคะ ที่จะปลูกนะคะ ก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์แก่ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย